สวัสดีค่ะเด็กๆ ใบงานนี้เป็นใบงานที่ หนึ่งจุดสี่ เรื่องค่าความจริงของประโยคเงื่อนไขนะคะ ซึ่งก็จะต่อเชื่อมจากใบงานที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ หนึ่งจุดสาม ก็คือประโยคเงื่อนไข เราก็ฝึกเขียนประโยคเงื่อนไขมาแล้วนะคะ ทีนี้ใบงานนี้จะเป็นการนำประโยคเงื่อนไขที่เราพูดถึงนั้นมาหาค่าความจริง ว่าประโยคที่เราพูดถึงนั้นเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะคะเราก็มาดูกันเลยค่ะ อ่า มาพิจารณาโจทย์ที่ครูจะพาทำทั้งสี่ข้อนะคะ ว่าประโยคเงื่อนไขที่ครูพูดถึงนั้นเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเพราะอะไรนะคะ อ่า มาดูข้อหนึ่งค่ะ โจทย์ก็คือถ้าใครเกิดเป็นคนแล้วคนนั้นต้องตาย อันนี้คือประโยคเงื่อนไขถ้าแล้วนะคะ ถ้าใครเกิดเป็นคนแล้วคนนั้นต้องตาย ทีนี้เราก็มาพิจารณาว่าประโยคที่เราพูดเนี้ยมันเป็นจริงหรือไม่วิธีการพิจารณาก็คือเราจะพิจารณาตรงเหตุนะคะ ถามว่าเหตุเป็นแบบนี้จะส่งให้ผลเป็นแบบนี้เป็นจริงทุกครั้งใช่หรือไม่ คือถ้ามันเป็นจริงทุกครั้งจะตอบว่าเป็นจริงค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีแม้แต่หนึ่งคำตอบที่บอกว่าไม่เป็นจริง ประโยคนั้นก็จะต้องตอบว่าไม่เป็นจริง อ่า เราก็มาดูอย่างข้อนี้ เวลาเราจะตรวจสอบเราก็แค่ถามว่าคนที่เกิดเป็นคนเนี่ยทุกคนต้องตายใช่หรือไม่ คือจะไปถามใครก็ช่างนะคะ ถามกี่คนก็ช่าง ไปถามเขาว่าเมื่อเกิดเป็นคนแล้วคนนั้นต้องตายใช่หรือไม่ ถ้าทุกคนที่เราไปถามตอบว่าใช่หรือเป็นจริงหมด ข้อนี้ก็จะเป็นจริง แต่ถ้ามีเพียงหนึ่งคน ขอเพียงหนึ่งคนนะคะ ตอบว่าไม่ตายหรอก ถ้าเกิดเป็นคนแล้วมีคนนึงไม่ตายคือใคร อย่างเงี้ย สามารถอ้างอิงได้ อันนั้นนะคะ ประโยคนี้จะไม่เป็นจริงแต่ในความเป็นจริงในชีวิตเราทุกคนต้องตาย อันนี้เรารู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงเป็นจริง เหตุผลเพราะทุกคนต้องตาย ไม่มีใครไม่ตายนะคะ ทีนี้มาดูข้อสองค่ะ ถ้าใครป่วยแล้วคนนั้นต้องตาย อ่า ประโยคนี้แน่นอน ถ้าเราจะตรวจสอบว่าเป็นจริงหรือไม่ เราก็แค่ถามว่า ถ้ามีใครสักคนป่วยเนี่ยจะต้องตายทุกครั้งใช่หรือไม่ ก็คือคนป่วยทุกคนเมื่อป่วยปุ๊บตายปั๊บป่วยปุ๊บตายปั๊บทุกคนใช่หรือไม่ แน่นอนค่ะว่าไม่ใช่ บางคนอาจจะป่วยแล้วก็ตาย แต่บางคนอาจจะป่วยแต่ไม่ถึงกับตาย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงไม่เป็นจริงที่บอกว่าถ้าใครป่วยแล้วคนนั้นต้องตาย เพราะฉะนั้นไม่เป็นจริงค่ะ เหตุผลก็เพราะบางคนป่วยแต่ไม่ตายเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้มาดูข้อสามค่ะ อันนี้จะเป็นประโยค เชิงคณิตศาสตร์นะคะ ข้อหนึ่งข้อสองเป็นประโยคทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรา ที่มาดูข้อสามเขาบอกว่าถ้าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วสามเหลี่ยม เอ บี ซี จะมีด้านยาวเท่ากันสองด้าน อ่า นี่คือประโยคเงื่อนไขนะคะ ทีนี้เราก็มาพิจารณานะคะ ก็คือพิจารณาที่เหตุ เหตุก็คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแน่นอนค่ะว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วตามบทนิยามก็คือต้องมีด้านยาวเท่ากันสองด้านถูกไหมคะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าจำเป็นไหมคะว่ารูปสามเหลี่ยมที่จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยต้องยาวเท่ากันแค่สองด้านเท่านั้น ทุกรูปจะยาวเท่ากันสองด้านเท่านั้นใช่หรือไม่เราต้องถามอย่างนี้ค่ะสามเหลี่ยมหน้าจั่วทุกรูปจะมีด้านยาวเท่ากันสองด้านเท่านั้นใช่หรือไม่ แน่นอนค่ะว่าไม่ใช่ อ่าเพราะอะไรก็เพราะว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าถูกไหมคะสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือมีด้านยาวเท่ากันทั้งสามด้าน แต่สามเหลี่ยมด้านเท่าก็ถือว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงตอบไม่เป็นจริงที่บอกว่าเมื่อเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วมันจะมีด้านยาวเท่ากันสองด้านไม่ถูกต้องค่ะ เพราะ อ่าสามเหลี่ยมด้านเท่า นะคะสามเหลี่ยมด้านเท่าคือที่มีด้านเท่ากันทั้งสามด้าน ก็ถือว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นมันเลยไม่เป็นจริงนะคะทีนี้ข้อสี่ค่ะถ้า x มากกว่าห้าแล้ว x เท่ากับหกอ่าดูประโยคนี้ดีๆนะคะเวลาเราจะตรวจสอบเราก็แค่มองว่าถ้า x มากกว่าห้ามันจะเป็นหกเท่านั้นใช่หรือไม่เราต้องตั้งคำถามอย่างนี้ค่ะอ่าสมมุติเราอาจจะไปถามสักคนอ่าถามบอยบอยถ้า x มากกว่าห้าเนี่ยเธอว่า x มีค่าเท่าไหร่บอยอาจจะบอกว่าหกครับอาจารย์อ่าถ้าบอยตอบหกแน่นอนเธอจะไปสรุปว่าเป็นจริงเลยไม่ได้นะคะแล้วลองลองไปถามพลอยดูเอาพลอยถ้า x มากกว่าห้าแล้วเนี่ย x จะเป็นอะไรได้บ้างห้ามตอบเหมือนบอยนะอ่าพลอยก็บอกว่า อ่ะไม่เอาหกก็เป็นเจ็ดนะคะอาจารย์เจ็ดก็มากกว่าห้าเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเป็นเจ็ดก็ได้คือเจ็ดเนี่ยก็มากกว่าห้าเพราะ x ไม่จำเป็นต้องเป็นหกค่ะเป็นเจ็ดก็ได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องเป็นแค่หกแค่เจ็ดไหมคะไม่ค่ะเป็นตัวอื่นอีกก็ได้ที่มากกว่าห้าเพราะฉะนั้นเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าไปเรื่อยๆมีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นที่บอกว่าถ้า x มากกว่าห้าแล้ว x เท่ากับหกประโยคนี้จึงไม่เป็นจริงนะคะเหตุผลเพราะอะไรคะเพราะ x มีค่าเป็นเลขใดก็ได้ที่มากกว่าห้าเช่นเจ็ด แปด เก้าบาบาไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องตรวจสอบให้ดีว่าข้อความหรือประโยคนั้นมันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะคะในกรณีที่เป็นจริงก็คือต้องตอบว่าจริงทุกกรณีคือจะถามกี่ครั้งก็คือจริงแต่ถ้าตอบไม่เป็นจริง ก็หมายความว่าจะต้องมีเพียงหนึ่งครั้งนะไม่ใช่เพียงค่ะมีแค่ หนึ่งครั้งที่ตอบว่าไม่จริงนะคะ ก็ถือว่าประโยคนั้นไม่จริงไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ให้มาก ทีนี้ก็มาดูข้อสรุป ประโยคที่เป็นจริงก็คือประโยคที่เหตุนั้นทำให้ผลเป็นจริงเสมอ ก็คือเป็นจริงทุกกรณีค่ะ จะถามกี่ครั้งก็คือตอบจริงหมด ประโยคที่ไม่เป็นจริงคือประโยคที่เหตุนั้นไม่ทำให้ผลเป็นจริงเสมอไป นั่นหมายความว่ามีเพียงหนึ่งครั้งที่ตอบว่ามันไม่เป็นจริง ประโยคนั้นก็จะไม่เป็นจริงไปด้วยค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นต้องไปจำเทคนิคตรงนี้ให้ดีนะคะ โดยดีถ้าตอบเป็นจริงต้องจริงทุกกรณี ถ้าตอบไม่จริงก็คือมีข้ออ้างอิงเพียงหนึ่งครั้งที่ไม่จริงก็ตอบว่าไม่จริงได้ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูงานที่หนึ่งนะคะ งานหนึ่งโจทย์ว่าจากประโยคที่กำหนดให้จงตรวจสอบว่าประโยคเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงพร้อมให้เหตุผลอ่าเราก็มาดูอย่างข้อหนึ่งนะคะ ถ้า m เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว m เป็นจำนวนคี่ แน่นอนว่าเราจะต้องถามตัวเองตรงเหตุนะคะ เราต้องถามว่าถ้า m เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ย มีเลขอะไรบ้างอ่าถามตัวเองก่อนว่าจำนวนเฉพาะมีเลขอะไรบ้าง ไล่มาเลยตั้งแต่ตัวแรกนะคะ ถ้าเรารู้จักจำนวนเฉพาะเนี่ยเพราะว่าทุกคนรู้จักก็ไล่มาเลยค่ะ พอเราเขียนจำนวนเฉพาะออกมาแล้วเรามาดูซิแต่ละตัวที่เราเขียนออกมานั้นน่ะมันเป็นจำนวนคี่ทุกตัวใช่หรือไม่ ถ้าทุกตัวที่เธอเขียนออกมาเป็นจำนวนคี่ตอบตรงนี้ค่ะว่าเป็นจริง เหตุผลเพราะทุกตัวเป็นจำนวนคี่ แต่ถ้ามีเพียงแม้หนึ่งตัวเท่านั้นค่ะ ที่ไม่ใช่จำนวนคี่ ให้เธอตอบตรงนี้ว่าไม่เป็นจริง เหตุผลเพราะอะไรก็เอาตัวเลขที่มันไม่ใช่จำนวนคี่นั้นค่ะมาอ้าง เช่น เพราะอ่าบราบาไม่ใช่จำนวนคี่อย่างเงี้ยค่ะ ต้องตอบให้เป็นด้วยนะคะ ทีนี้มาดูอย่างข้อสอง ถ้า x เป็นจำนวนคู่แล้วสองจะหาร x ลงตัว เพราะการตรวจสอบก็แน่นอนว่าเราก็ต้องถามตัวเองว่าอ้าวถ้า x เป็นจำนวนคู่สองหารลงทุกตัวไหม เพราะฉะนั้นเราก็ลองนึกถึงจำนวนคู่อ่ายกมาเช่น เขียนจำนวนคู่ออกมา แล้วทุกตัวสองหารลงไหมอ่าถ้าสองหารลงก็ตอบว่าเป็นจริงอ่าถ้าสองหารไม่ลงมีเพียงหนึ่งตัวที่สองหารไม่ลงก็ตอบว่าไม่เป็นจริง ก็ให้เหตุผลนะถ้าเป็นจริงก็คือทุกตัวสองหารลง แต่ถ้าไม่เป็นจริงก็ยกตัวอย่าง ตัวที่สองหารไม่ลงมาเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทุกข้อก็จะทำประมาณนี้นะคะ ก็ทำมาให้เรียบร้อยมีทั้งหมดด้วยกันอยู่เจ็ดข้อนะคะงานที่หนึ่งนะคะ ก็มาดูงานสองต่อกันเลยนะคะ เขาบอกว่าจงแต่งประโยคเงื่อนไขในรูปถ้าจุดจุดจุดแล้วจุดจุดจุดที่เป็นจริงสองประโยคและไม่เป็นจริงสองประโยค นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องแต่งประโยคเองนะคะ ทั้งหมดสี่ข้อสองข้อก็คือให้ตอบเป็นจริง อีกสองข้อก็คือตอบว่าไม่เป็นจริง อ่า จะสลับกันก็ได้ หรือจะเป็นจริงทั้งสองประโยคแรก แล้วก็สามสี่เป็นไม่เป็นจริงก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ เอายังไงก็ได้ แต่ให้เป็นจริงสองไม่เป็นจริงสอง ที่การสร้างประโยคนั้นจะสร้างเป็นประโยคในรูปแบบประโยคทั่วไปก็ได้ หรือเป็นประโยคในสาระทางคณิตศาสตร์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะลองยกตัวอย่างประโยคทั่วไปให้ดูสักหนึ่งข้อ แล้วก็สาระทางคณิตศาสตร์ให้ดูสักหนึ่งข้อ อ่า มาดูกันเลยนะคะ อย่างเช่นว่าจะบอกว่านะคะ ถ้าใช่ไหมคะ ถ้าฝนตก แล้ว น้ำจะท่วม อ่า ถ้าฝนตกแล้วน้ำจะท่วม ทีนี้เราพอเราได้ประโยคเงื่อนไขนี้มาแล้ว เราก็ต้องมาดูว่ามันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง การตรวจสอบก็คือตรวจสอบว่าก็ต้องนึกถึงความเป็นจริงค่ะว่าถ้าฝนตกแล้วเนี่ยน้ำมันท่วมทุกครั้งไหม คือเราต้องถามตั้งคำถามกับตัวเองอย่างนี้ คือถ้าฝนตกเมื่อไหร่แล้วน้ำมันท่วม ฝนฝนตกเมื่อไหร่แล้วน้ำมันท่วม คือไม่มีครั้งไหนเลยที่ตกแล้วน้ำไม่ท่วม อย่างนั้นอ่ะตอบเป็นจริง แต่ในความเป็นจริงแล้วฝนตกไม่ได้ท่วมเสมอไปถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงตอบไม่อะไรคะ ไม่เป็นจริง เพราะว่ามันอาจจะท่วมก็ได้หรือไม่ท่วมก็ได้ คือถ้ามีทั้งจริงและไม่จริงอยู่ในคำตอบนั้นก็คือตอบไม่จริงนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าอะไรคะ ฝนตกบางครั้งอะไรคะ ฝนตกบางครั้ง น้ำไม่ได้ท่วม อย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่นี้แหละเหตุผลนะคะ นี่คือลักษณะประโยคทั่วไปในชีวิตประจำวันเราจะพูดยังไงก็ได้ แต่ต้องพูดแล้วต้องให้ตอบได้นะคะ ว่าจริงหรือไม่จริง ที่มาดูกรณีที่เป็นสาระทางคณิตศาสตร์บ้างนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ ครูเขียนว่าถ้า x บวกห้าเท่ากับแปดแล้วนะคะ x เท่ากับสามอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าครูเขียนอย่างนี้นะคะ ถ้า x บวกห้าเท่ากับแปดแล้ว x เท่ากับสามเราก็มาตรวจสอบว่าเป็นจริงไหม การตรวจสอบลักษณะแบบนี้ก็แค่เอาค่าของ x คือสามเนี่ยค่ะ ไปลองบวกกับห้าดู สามบวกห้าได้แปดจริงไหมคะ คือจะบวกกี่ครั้ง ทุกครั้งผลลัพธ์ก็คือแปด เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงเป็นอะไรคะ เป็นจริง อ่า เราก็เขียนลงไป เป็นจริง อ่า สร้าง เป็นจริงนะคะอ่าเท่านั้นเอง เสร็จแล้วทีนี้เหตุผล เหตุผลคืออะไร แน่นอนว่าเหตุผลเมื่อกี้เราเอาสามไปบวกกับห้าถูกไหมคะ เราก็แค่เขียนออกมา เพราะสามบวกอะไรคะ เพราะสามบวกห้าเท่ากับแปดเป็นจริง ถูกไหมคะ เท่านี้เองค่ะ เนี่ยก็จะตอบได้อย่างนี้แล้ว ที่ถ้ามันเราจะตอบแบบไม่เป็นจริงล่ะ ก็หมายความว่าสมมุติว่าตรงเนี้ยนะคะ เราก็จะเปลี่ยนซะนะคะ ตรงเนี้ย สมมุติว่าครูเปลี่ยนจาก x เท่ากับสามเป็น x เท่ากับหกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแบบเนี้ยเป็นจริงไหมคะ เขาบอกว่าถ้า x บวกห้าเท่ากับแปดและ x เท่ากับหกก็ลองเอาหกไปบวกกับห้าดู ถ้ามันได้แปดก็คือเป็นจริง ถ้ามันไม่ได้แปดก็แสดงว่าไม่เป็นจริง เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็คือถ้า x เท่ากับหก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดซึ่งไม่ได้แปดเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นไม่เป็นจริง ถูกไหมคะ ก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นจริง เหตุผลค่ะ เหตุผลก็แค่เปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยนเลขสามถูกไหมคะ เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขหกอ่าเป็นเลขหกผลลัพธ์แล้วตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่คะสิบเอ็ดอย่างเงี้ย ก็เป็นเหตุผลแล้ว แค่นี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพียงแต่ว่าเราพูดแล้วเราต้องตอบให้ได้ว่ามันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเพราะอะไรนะคะ นี่คือตัวอย่างที่ครูยกให้ดูนักเรียนก็ไปสร้างประโยคใหม่นะคะ ห้ามเอาของครูไปตอบเด็ดขาดนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างบางตอนเท่านั้นนะคะ ก็ไปทำมาให้ครบทุกข้อนะคะ เด็กๆพยายามทำด้วยตัวเองนะลูก เพราะว่าเราจะได้เข้าใจ แล้วก็เวลาเราไปทำแบบทดสอบเราจะได้ทำได้นะคะ เดือนสองเรียกว่ากุมภา แต่ถ้าครูสบตาให้เตรียมตัวและเตรียมใจนะจ๊ะ